สวัสดีครับ ผมนายกิติบดีทวีทรัพย์พรนะครับ เป็นนักวิชาการเคมีจากบริษัท GAMMACO นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ตรงนี้ก็คือ stand แล้วก็อุปกรณ์ในการจับเครื่องแก้วแต่ต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายกันว่า stand เนี่ยแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการจับต่างๆที่เราเห็นตรงนี้ แต่ละตัวเนี่ยเอาไว้ใช้กับ เครื่องแก้วชนิดไหน แล้วก็เหมาะกับการใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น stand นะครับ stand ของบริษัทเรานะครับ หรือว่าขาตั้งเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ วันนี้ที่เลือกมาก็จะมีเป็นขาตั้งฐานสี่เหลี่ยม และขาตั้งฐานสามเหลี่ยมนะครับ ขาตั้งฐานสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมต่างกันอย่างไรก็คือ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ขาตั้งฐานสี่เหลี่ยมเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักอ่าแล้วก็มั่นคงกว่า แต่ว่ามันก็จะมีฝั่งตรงนี้ที่มันจะใช้สอยลำบากนะครับ ฐานสามเหลี่ยมเนี่ยมันสามารถใช้สอยได้รอบตัวมันเลย แล้วก็วางอุปกรณ์ต่างๆได้ ได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ลองเลือกกันนะครับว่าเราจะใช้การยังไงนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันนี้เรียกว่า เอ่อ boss head นะครับ boss head อ่าก็จะเห็นว่า boss head เนี่ยมันจะเป็นสองฝั่งอย่างนี้ก็คือจะมีฝั่งหนึ่งอ่านี่เอาไว้อย่างนี้ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เราเสียบนะครับ ฝั่งหนึ่งลงไปกับเสา stand นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ มันจะมีสกรูหมุนอยู่ ปึ๊บใส่ลงไปอ่าสมมุติเราได้ตำแหน่งประมาณนี้แล้วก็หมุนล็อกนะครับ อ่าพอเราหมุนล็อกในลักษณะนี้ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งเนี้ยมันเอาไว้สำหรับให้เราเสียบนะครับ พวกอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวจับคอนเดนเซอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไม้หนีบหลอดทดลองก็ได้นะครับอ่าก็สามารถเสียบเข้าไปกับ boss head ได้ boss head เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์หลักที่ใช้ในการ ต่ออุปกรณ์จับต่างๆนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเลย มันก็จะสามารถ หมุนได้อ่าตามเราก็ล็อก นี่อย่างนี้อ่า ไหนๆเราก็มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอามาอธิบายอันนี้คืออะไร อันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม้หนีบหลอดทดลองนะครับ เหมาะสำหรับหนีบนะครับ จับหรือว่าพวกหลอดทดลองอ่ายกตัวอย่างเช่นอย่างนี้อ่าเราต้องการหนีบหลอดทดลองนะครับ แล้วก็ให้ความร้อนอย่างนี้เราก็หนีบหลอดทดลองแล้วก็ต่อกับ boss head นะครับ อ่าในลักษณะนี้นี่ไม้หนีบหลอดทดลองก็มีการใช้งานอย่างนี้นะครับ ก็จะหนีบหลอดทดลอง ไม้หนีบเนี่ยเหมาะกับพวกหลอดทดลองเทอร์โมมิเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรที่น้ำหนักไม่เยอะมากแล้วก็ต้องการแค่หนีบจับอย่างนี้อ่า จะเหมาะกับไม้หนีบหลอดการทดลองนะครับ อันนี้อุปกรณ์ต่อมาก็คือตัว อันนี้ครับตัวจับคอนเดนเซอร์ ตัวจับคอนเดนเซอร์เนี่ยเขาเอาไว้จับอะไร เอาไว้จับคอนเดนเซอร์นะครับ พวกชุดกลั่นยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้อ่า นี่อย่างนี้เราก็ใช้คอนเดนเซอร์ตรงนี้จับได้เลย ตัวจับคอนเดนเซอร์เนี่ยมันดีกว่าไม้หนีบหลอดทดลองเพราะว่ามันสามารถล็อกได้ เราสามารถล็อกความแน่นหนาของมันได้นะครับ ว่าจะให้มัน จับแน่นแค่ไหนก็อยู่ที่เราหมุนสกรูล็อกตรงนี้อ่าถ้าแน่นไปก็ระวังเครื่องแก้วนะครับของเราอาจจะมีการเสียหายหรือว่าแตกได้นี่มันจะดีกว่าไม้หนีบมันสามารถปรับได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แกนตรงนี้ก็ทำให้เรายืดหด อ่าเข้ามาได้ อ่าแล้วจับอะไรได้อีกไหมอาจจะเป็น นี่มันดีอย่างหนึ่งคือมันก็หมุนอย่างนี้ได้ด้วยนี่ อ่าอย่างนี้เราก็จะ adapt เป็นอย่างอื่นอย่างเช่นหลอดทดลองที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอ่าไม้หนีบสมมุติเรามีหลอดทดลองขนาดใหญ่ๆไม้หนีบเนี่ยหนีบไม่พอหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยเราก็ใช้ตัวจับคอนเดนเซอร์เนี่ย อ่าใช้งานได้เหมือนกัน นี่มันอเนกประสงค์มากแล้วก็มันเนี่ยอ้าปากของมันเนี่ยตรงนี้ได้กว้างนะครับก็สามารถจับได้จะเป็นพวกขวดลูกชมพู่อ่าหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะครับที่เราต้องการ ใส่ลงไปตรงนี้อ่านี่มัน ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็ใช้งานอย่างนี้อ่า สำหรับต่อไปที่เราเห็นกันนะครับตรงนี้ก็คือ วงแหวนนะครับวงแหวนวงแหวนเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรวงแหวนเนี่ยเอาไว้สำหรับกรวยแยกสารนะครับเอาไว้ตั้งกรวยแยกสาร อือฮึนี่ วงแหวนก็จะมีหลายขนาดใช่ไหมครับกรวยแยกสารมันก็มีหลายขนาดหนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วแต่เราใช้นะครับเราก็ใช้วงแหวนตรงนี้วางอ่า นี่เราก็สามารถ ตั้งเจ้ากรวยแยกสารไว้ได้แล้วแล้วเราก็ทำให้มันรอให้กรวยเนี่ยมันแยกสารของมันนะครับตามลำดับชั้นออกมาแล้วก็ไขตรงนี้ออกมาอ่าการใช้งานมันก็ประมาณนี้เราก็ขึ้นอยู่กับว่าที่เรามีเนี่ยอ่าอย่างนี้เห็นไหมครับวงแหวนมันเล็กไปเห็นไหม อ่ามันก็อาจจะใช้กรวยแยกสารที่ใหญ่ไปมันก็ลำบากแล้วก็ลองเลือกให้มันเหมาะสมกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าวงแหวนนะครับวงแหวนเอาไว้ใช้กับกรวยแยกสารนะครับอันนี้สุดท้ายอันนี้ไปทำอะไรอันนี้เขาเรียกว่าที่จับบิวเลตนะครับนี่พอเราใส่ลงไปตรงนี้มันจะอ้าอย่างนี้ออก นี่พอเราบีบตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะเห็นมันจะมีช่องว่างระหว่างตรงนี้นี่ให้เราใส่ เขาเรียกว่าที่จับบิวเลตนะครับเอาไว้ใส่บิวเลตนี่ อย่างนี้ผมเรามีบิวเลตใช่ไหมครับเราต้องการทำการไตเตะใช่ไหมเราก็เอาอันนี้ ใส่ปุ๊บจับบิวเลตอ่า นี่มันจะอยู่เห็นไหมครับนี่แข็งแรงคงทนอย่างนี้เราก็ไตเตะค่อยๆไขอ่าได้แล้วหรือว่า เทอร์โมมิเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเทอร์โมมิเตอร์ ก็สามารถใช้ที่จับบิวเลตได้แต่ว่ามันเหมาะกับบิวเลตมากกว่าเพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์มันมีขนาดเล็กนะครับมันอาจจะจับแล้วมันอาจจะหลวมนิดนึงแต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่ นี่สมมุติเราต้องการเตะสองฝั่งอ่านี่มันใส่ได้สองฝั่งเลยมันจะมีร่องของมันนี่นะครับ มันจะจับอยู่นี่คงแข็งแรงคงทนนะครับ อ่าเอาไว้จับบิวเลต เป็นยังไงกันบ้างครับเท่านี้นะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ก็น่าจะเลือกใช้ stand นะครับขาตั้งต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการจับต่างๆอุปกรณ์ตัวต่อ stand ต่างๆได้ถูกต้องแล้วนะครับพอเผื่อบางทีเราไปศึกษาหรือว่าเราไปเจอที่ไหนนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋ออุปกรณ์นี้ การใช้งานเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เหมาะกับอุปกรณ์เครื่องแก้วแบบไหนนะครับอ่า ก่อนที่จะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube พิมพ์คำว่า gammaco นะครับเพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับของทาง ช่องทาง gammaco ของเรานะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ
gammaco ประเทศไทย จำกัด